เพจดัง เปิดสาเหตุ คู่รักไปต่อไม่ได้ งานนี้โต้งและพลอยโดนโยงเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนก็จับตาไม่น้อย หลังมีคนสังเกตเห็นว่าคู่รักอย่างพลอยและโต้งได้ unfollow Instagram กันแล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะเพจดังเจ๊มอย108 มาโพสต์ข้อความว่าเขาเลิกกันยังนะ ไม่รู้เลิกถามได้แล้ว ปัญหาเดิมๆ ที่ไม่ได้รับการแก้ไข ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ปาร์ตี้ มาดื่มมา drink รักเพื่อนและติดลม สุราเมรยะ พาขาดสติ อย่าใช้คำว่าเรื่องแค่นี้กับความรู้สึกคนอื่น อย่าคิดว่ามันแค่เรื่องเล็กๆ เพราะถ้ามันเล็กจริงมันจะไม่มีปัญหา รอเวลาเยียวยาและรอคนหนึ่งตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ก็ไม่ได้เห็นผู้เศร้าอะไรนะ ยังลันลาปาร์ตี้อยู่ แฟนกันมีปัญหากันบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่คนเราจะยอมปรับตัวเมื่อรักใครสักคนมากพอ เราจะปรับเพื่อไปต่อไม่ใช่ทะเลาะเพื่อบอกเลิก แต่ถ้าอีกคนไม่ปรับใดๆก็อยู่ที่เราทนได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง งานนี้ดูเหมือนว่าหลายคอมเมนต์จะพุ่งเป้าไปที่คู่ของโต้งและพลอยนั่นเองค่ะ